สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้เราจะพามาดู การออกแบบพื้นที่โดย พื้นที่ที่เราวางแผนไว้บนกระดาษแผ่นเดียว กับพื้นที่จริง ในส่วนที่เป็นพื้นที่โคกเพื่อจะเอาไปปลูกไม้ป่ากับไม้ผล คลิปก่อนหน้านี้เราดูในส่วนของพื้นที่เป็นที่ลุ่มน้ำ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือจะต้องมีการปรับเล็กน้อย ซึ่งก็ยังอยู่ในแผนที่เราได้ร่างไว้ ส่วนพื้นที่โคก เราไปดูกันเลยค่ะ ลุย Let's go พื้นที่โคกก็คือส่วนที่น้ำ ท่วมไม่ถึง เป้าหมายของสวนเราก็คือเราจะปลูกไม้ป่ากับไม้ผล เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาต้นกล้า ต้นกล้าไม้ป่าเราก็ได้มาจากเอ่อกรมป่าไม้ ปีหนึ่งเขาจะแจกฟรีครั้งหนึ่ง แล้วไม้ผลนี่ส่วนใหญ่เราจะซื้อมา ส่วนต้นกล้วยเราก็ได้จากสวนของพี่สาว ซึ่งก็ฟรี เราก็จะทำแบบคนจน หลังจากนั้นเราก็ไถพรวน ไถพรวนดิน แล้วก็ เอาไม้อะ ต้นกล้าเนี่ยมาลง คือเราไปขอมาเราก็เอาเขามาพักไว้ก่อน แล้วก็ให้น้ำเขาให้เขาฟื้นตัวก่อน แล้วจากนั้นเราก็ เอามาลงปลูก
ถอนปุยฝ้าย กระชายลงไป เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นขิง ข่า ลงไปเรื่อยๆ ต้องวางระบบน้ำ เดี๋ยวไม่งั้นนะต้นกล้วยตาย โอ้โหต้นสักใบใหญ่ไม่ตายง่ายหรอกต้นสักอะ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นพยุงมั้ง ไม่ตาย เรามีกล้วยเป็นพี่เลี้ยง นู่นดูต้นสัก ต้นสักทนต้นสักทนทนนะทนแรงมากไม่ตายง่าย ใบใหญ่เลย โหงามมาก นี่ กล้วย มีตายบ้างนะ กล้วย อ๋อ กล้วยมันลงได้แค่นี้ เดี๋ยวต้องไปเอาลงอีก กล้วยลงร่องกลางอีก แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตายนะต้นสักอะ มี
พืชผักสวนครัวก็ต้องปลูกไว้ใกล้ห้องครัวเพื่อจะได้เก็บมาทำอาหารได้ง่าย เมื่อมีแขกมาเยี่ยมชมสวน หรือมีการเลี้ยงรับรอง การอบรม เราก็จะได้ไปเก็บมาทำอาหารได้ง่ายๆ เพราะว่าเราจะมี การท่องเที่ยวเชิงเกษตร เราก็ ปลูกไว้เป็นพวกสมุนไพร เป็นพวกอะไรเราก็ปลูกไว้ เราจะได้เอามาใช้ ใน กิจกรรมของเรา
โอ้โหปลูกสะเดากับพยุงไว้ด้วยกันเลยเว้ย <laughs> นี่ต้นกล้วย เดี๋ยวให้คนตัดหญ้ามาตัด ตัดตัดตัดมันลง ให้มันเห็นเป็นต้นกล้วยสวยๆ โห ต้นสักเราไม่ตาย นี่ ปลูกเมื่อ สี่ห้าเดือนที่แล้วเอง นี่ดูดิ โอ้ นี่ต้องเดินระบบน้ำให้ละ นี่ต้นใหญ่
ทางสวนเราก็จะมีศาลาชุมนุมคนอินทรีย์ ไว้เป็นเรือนรับรองแขกผู้มาเยี่ยมเยียนสวนของเราสร้างเป็นศาลาแหล่งชุมนุมแห่งการซื้อขายสินค้าเกษตร แลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ และสุดท้ายก็เป็นที่รวมชุมนุมเกษตรหรรษาพาเพลินเพลินเพลิน ซึ่งทำเกษตร มันไม่ต้องเป็นทุกข์ แล้วเราจะมีจุดบริการน้ำดื่มสมุนไพรไทย ซึ่งสมุนไพรที่เราปลูกเราปลูกด้วยอินทรีย์ เราไม่ใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีใดๆ ซึ่งจะทำให้เราบริโภค อาหารที่ปลอด สารพิษ งานบนพื้นที่โคกหากวางแผนดี ปลูกไม้ป่าไม้ผลเต็มพื้นที่แล้วก็เป็นอันเสร็จ ไม่ต้องวนทำซ้ำๆเหมือนการเกษตรเชิงเดี่ยว เราก็จะเหลือแค่ งานดูแลตัดหญ้าให้น้ำให้ปุ๋ยหมัก และหากมีต้นไม้ไหนตายก็นำต้นใหม่มาซ่อมแซม ดังนั้นการทำงานในส่วนพื้นที่โคก ถ้าวางแผนดีก็เหนื่อยเพียงครั้งเดียว พอเวลามันผ่านไปสามปี ต้นไม้เขาก็ดูแลตนเองได้ เราก็แค่เฝ้ามองดูเขาเติบโต เป็น ปอดของโลก เรียบร้อยแล้ว เราก็ ได้เป็น นักบัญชีกู้โลก เอา โลกเก่าของเราคืนมา เย้เย้เย้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
<laughs>